การพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศไทยนานนับเกือบศตวรรษก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร สิ่งที่ปรากฏในสังคมไทยยังเต็มไปด้วยปัญหาที่สะท้อนความไม่เป็นประชาธิปไตย นักการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวนไม่น้อยยังจมปลักอยู่กับการทุจริตคอร์รัปชัน ความขัดแย้งในสังคมที่เกิดจากความเห็นต่างยังไม่มีทีท่าจะจางหายไปได้ ปัญหาเหล่านี้ส่วนหนึ่งเกิดจากการอบรมกล่อมเกลาให้ประชาชนเกิดการเรียนรู้ประชาธิปไตยตลอดมา อาจจะยังมีวิธีการที่ไม่ถูกต้อง สภาพัฒนาการเมืองซึ่งมีวัตถุประสงค์สำคัญคือการพัฒนาการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้มแข็งในทางการเมือง ได้ตระหนักถึงปัญหาการพัฒนาประชาธิปไตยดังกล่าวเบื้องต้นจึงพยายามหาทางส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการจัดการ เรียนรู้ประชาธิปไตยในวัยเด็กและเยาวชนในโรงเรียนที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเพราะเชื่อว่าการอบรมกล่อมเกลาให้เกิดการเรียนรู้ประชาธิปไตยที่ถูกต้องและจะมีความยั่งยืนควรเริ่มต้นตั้งแต่วัยเยาว์ สภาพัฒนาการเมืองได้กำหนดนโยบายสำคัญและเป็นจุดเน้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาโรงเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนรู้ประชาธิปไตยที่ดีสามารถเป็นตัวอย่างที่จะขยายผลสู่โรงเรียนอื่นคือโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง วัตถุประสงค์ที่สำคัญคือเพื่อเสริมสร้างสำนึกความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยให้แก่เยาวชนในสถานศึกษา โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้วัฒนธรรมวิถีประชาธิปไตย ในบริบทของโรงเรียนและชุมชนที่โรงเรียนตั้งอยู่ทำให้เกิดโรงเรียนประชาธิปไตย ตัวอย่างการเสริมสร้างประชาธิปไตยในทุกภูมิภาค โรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกตามเงื่อนไขหรือเกณฑ์ที่สภาพัฒนาการเมืองกำหนดจากห้าภูมิภาคได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนเสริมงามวิทยาคมจังหวัดลำปางสังกัดสำนักงานการศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบห้า สอง โรงเรียนทุ่งโปร่งประชาสรรค์ จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง สาม โรงเรียนวัดคูสนามจันทร์ สามัคคีราชรังสรรค์ จังหวัดสมุทรสงคราม สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงครามเขตหนึ่ง สี่ โรงเรียนเทศบาลสองวัดใน จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดเทศบาลนครสมุทรปราการ และ ห้า โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ จังหวัดระนอง สังกัดเทศบาลเมืองระนอง ในช่วงเวลาที่ผ่านมา สภาพัฒนาการเมืองได้ดำเนินกิจกรรมเตรียมการที่สำคัญ คือการประชุมทำความเข้าใจกับผู้บริหาร ครู และผู้นำชุมชน โรงเรียนเป้าหมาย การอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำหลักสูตรกระบวนการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้เกี่ยวข้อง และการอบรมเชิงปฏิบัติการแนวทาง การจัดกระบวนการเรียนรู้สร้างพลเมืองนักเรียน ในสังคมวิถีประชาธิปไตย ให้กับผู้มีส่วนร่วมทั้งห้าโรงเรียน นับจากนี้ โรงเรียนจะดำเนินกิจกรรมด้วยตนเองแบบมีส่วนร่วมกับชุมชน ตลอดระยะเวลา เก้า เดือน โดยการจัดทำแผนปฏิบัติกิจกรรม และดำเนินกิจกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ประชาธิปไตย ให้แก่นักเรียนอย่างเหมาะสมตามศักยภาพและบริบทของโรงเรียนแต่ละแห่ง สภาพัฒนาการเมืองจะทำหน้าที่ประสานงานติดตามนิเทศและจัดกิจกรรมสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่างอย่างแท้จริง